สวัสดีครับ เพื่อนพ้องผู้รัก การเกษตร ผู้รักความยั่งยืนในการทำการเกษตร วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน หรือมิสเตอร์เวอร์แพนได้มาดูมาติดตาม ผลของการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานที่นี่นะครับบ้านวังหิน ตำบลวังตะโนดอำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีครับ เขาปลูกลองกอง โดยเฉพาะอายุของลองกองนั้น 30 ปี และที่สำคัญครับมีกว่า100ต้น มาดูกันว่า เขานั้นดูแลรักษาลองกองอย่างไร จนได้ผลผลิตส่งไปต่างประเทศด้วยนะ เดี๋ยวไปถามกันว่าส่งไปที่ไหน และที่สำคัญยังมีต้นทุเรียนที่เธอนั้นใช้ดูแลสวนทุเรียนของเธออีกด้วย วันนี้ตามกันมาที่นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมีชื่อว่าอะไรครับ ครับ
ชื่อวีนาค่ะ ชื่อซิมค่ะ
วีนาชื่อเล่นว่าซิม
ค่ะ
นามสกุลอะไรครับ
เสมสลิดค่ะ
เสมสลิดนะครับ พี่วีนาผมขออนุญาตเรียกพี่ซิมดีกว่านะครับพี่ซิมครับ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยปลูกลองกองไว้ลองกองนี่มันมีพันธุ์มีเชื้อพันธุ์มีสายพันธุ์อะไรไหมครับ
มีค่ะ
อย่างที่เราปลูกนี่พันธุ์สายพันธุ์อะไรครับ
ตันหยงค่ะ
ลองกองพันธุ์ตันหยงนะครับ
ใช่ค่ะ
อายุของลองกองที่นี่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็30กว่าปีอะค่ะอายุหนูอะค่ะ
30 กว่าปีอ๋อเหรอครับ
ค่ะ
เท่ากับคุณซิมเลย
ใช่ค่ะ
โอ้เท่ากับน้องซิมเลยนะครับมีจำนวนกี่ต้นครับ
100กว่าต้นค่ะ
100 กว่าต้นนะครับในพื้นที่กี่ไร่ครับ
อันนี้ทั้งหมด9ไร่ค่ะ
9 ไร่นะครับ การดูแลยากไหมครับ
ลองกองก็ดูแลไม่ยากนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่จะช่วงทำลูกก็จะยากนิดนึงนะคะ
ยากนิดหนึ่งมันมีโรคภัยไข้เจ็บไหมครับลอง
ลองกองไม่ค่อยมีโรคอะค่ะ น้อยน้อยมากแบบแทบจะไม่มีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเรื่องโรคเรื่องราเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่
ไม่มีไม่ค่อยมีเลย
ค่ะไม่ค่อยมีรบกวนค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นโรคส่วนมากอะนะอายุแบบ เยอะๆอย่างเงี้ยส่วนเยอะเขาจะเป็นโรคเน่าอะค่ะหน้าเนี้ยเหมือนว่าน้ำเยอะดินแฉะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นโรครากเน่าอะค่ะ แต่ก็โอกาสน้อยมาก100ต้นก็จะมีปีหนึ่งต้นเดียวอย่างเงี้ยบางปีก็ไม่มีเลย
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ไม่ได้ห่วงใยเรื่องโรคเท่าไหร่ใช่ครับ
ไม่ห่วงค่ะ
แต่ห่วงใยว่าการที่จะดูแลให้ผลผลิตเยอะๆเนี่ยนะครับ ลองกองสวนเราเนี่ยผลผลิตที่ออกมาเนี่ยครับแล้วเราไปขายที่ไหนอย่างไรครับ
มีไปส่งออกฟิลิปปินส์ค่ะมีพ่อค้ามารับไปส่งออกถึงฟิลิปปินส์ค่ะ
ของเรานี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปถึงฟิลิปปินส์เลย
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่มันออกผลออกมาเนี่ย มันมีเกรดไหมครับ
มีค่ะ
มันมีกี่เกรดครับ
ถ้าส่งออกฟิลิปปินส์อ่ะส่วนหน้าเขาจะเน้นขาวลูกใหญ่
ขาวลูกใหญ่
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นเบอร์ช่อส่วนมากที่จะเป็นเบอร์ช่อแน่นๆใหญ่ๆอะค่ะ
นั่นเขาเรียกว่าเบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะค่ะ
เบอร์หนึ่งเลย เบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ช่อแน่นๆใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะ
ที่เขาเอาไป
ใช่ค่ะ
และที่มันไม่ได้ช่อแน่นใหญ่นี่เขาเรียกอะไรครับ
จะเป็นเบอร์สามแล้วก็กระปุกกระซ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกระปุกกระซ้า
ค่ะ
มารู้จักคู่หูมหัศจรรย์ได้อย่างไรครับในการมาดูแลบำรุงรักษาต้นลองกองนะครับ
ก็ครูแม็กแนะนำมาค่ะ ครูแม็กแนะนำมาว่าลองใช้อันเนี้ยกับใบทุเรียนได้นะกับลองกองนะแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยลองเอามาใช้กับลองกองคือพ่นลูกค่ะเพราะว่าหนูส่งออกฟิลิปปินส์หนูก็ต้องการลูกใหญ่ขาวใช่ไหมคะ
ครับ
ยาขาวว่าหนูมีแต่เวอร์แพนอ่ะมันจะทำให้ลูกใหญ่มันขยายลูกได้ใหญ่ใหญ่มากถ้าหนูทำแบบ ช่อใหญ่ๆคือตกแล้วช่อหนึ่ง9 ขีดถึง1.5 กิโล
เราได้กิโลเท่าไหร่ตอนนั้นทำพันมันเป็นอย่างนั้น
ถ้าช่วงสัก2-3 ปีที่แล้วตอนช่วงนั้นอ่ะใช้คู่หูปีแรกได้กิโล113 บาท
ถือว่าสูงไหมครับ
สูงมากเลยค่ะสำหรับปีนั้นแล้วใช้เวอร์แพนปีแรกเลยค่ะ
เมื่อ3 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ใช้ต่อเนื่องมา3 ปีเลย
ค่ะหนูใช้มา3 ปีแล้วค่ะ
โอ้เรียกว่าพอมัน ทำให้ผลใหญ่ผลแน่น
ใช่ค่ะ
คือช่องว่างแทบไม่มีเลย
ไม่มีก็อย่างที่เห็นนะคะพอ มันขยายแน่นใหญ่มากลูกมันก็ใหญ่ตามช่อมันก็ใหญ่ยาวตามอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่ยังไม่เจอเนี่ยนะครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับตอนที่ยังไม่เจอครูแม็กกับคู่หูเนี่ย
ก็ ตอนนั้นก็ตามสภาพอะค่ะเราจะเป็นเน้นปุ๋ยมากแล้วก็ไปเที่ยวซื้อฮอร์โมนตัวนั้นตัวนี้คือเหมือนเอาฮอร์โมนหลายๆตัวมารวมกันนะคะเพื่อที่จะเร่งให้ลูกมันใหญ่อะค่ะ
ครับ
แต่พอมาเจอคู่หูอะคือเราใช้ตัวเดียวกับยาฆ่าแมลงคือจบเลยไม่ต้องไปซื้อฮอร์โมนหลายๆตัว มาใส่ให้มันรวมกันใช่ไหมคะ
ฮะ
แทนที่มาเจอคู่หูคือจบเลย
ไม่ยุ่งยาก
ไม่ค่ะ
อืม
ใบทุเรียนหนูก็เหมือนกันนะคะ
ครับ
ใบทุเรียนหนูก็ใช้คู่หูเหมือนกันกับยาฆ่าแมลงคือจ
จบ
บเหมือนกัน ถามว่าลดต้นทุนได้ไหมลดต้นทุนได้เยอะมากค่ะเพราะว่าถ้าหนูใช้ฮอร์โมนก็คืออย่างน้อยต้อง2-3ตัว
อืม
ในยาหนึ่งถังใช่ไหมคะแต่คู่หูคือใช้ตัวเดียวแล้วก็ยาฆ่าแมลงคือ2ตัวจบ
ครับ
จากไอ้ที่เคยใช้3ตัว4ตัวคือตัดออกไปเลย
อืม ตัดออกไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
และลองกองเนี่ยตอนที่เราใช้คู่หูเนี่ยเราใช้ในอัตราส่วนยังไงครับ
ก็200ซีซีต่อน้ำ200ลิตรค่ะ
ตัวน้ำ200 ลิตร
ใช่ค่ะ
และฉีดได้กี่ต้นครับ
หนู ฉีดได้ถ้าถังหนึ่ง200ลิตรก็หนูก็ฉีดอยู่ประมาณ10กว่าต้นเหมือนกันนะคะ
10 กว่าต้นนะครับ
แต่ต้องนึกว่าเป็นต้นใหญ่นะคะไม่ใช่ต้นเล็กถ้าต้นเล็กมันก็จะได้มากกว่านี้ค่ะ
โอ้ อันนี้ก็ถือว่าเราก็ ใช้สูตร200 ซีซี ทั้งเบอร์แพนนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่กี่ซองครับ
ซองเดียวค่ะ
ซองเดียว
ก็คืออันนี้หนูจะผสมโดยที่ว่าอันนี้1ซองน้ำ1ลิตร
อ่า
ใช่แล้วก็อันนี้ขวดนี้แล้วก็อันนี้200ซีซีแล้วก็อันนี้200ซีซี
อ่า อ๋ออ๋อเขา
ต่อน้ำ 200 ลิตร
อ๋อโอเคครับแบบนี้
เพราะว่า หนูไม่ได้ใช้ช้อนตักเพราะว่า ส่วนมากหนู ฉีดยาครั้งหนึ่งอ่ะหนูก็จะหมดอันเนี้ย
ครับ
ขวดเลย1 ลิตรถึง 2 ลิตรหนูก็เลยผสมน้ำไปเลย
อ๋อ ผสมไปเลยนะครับก็หมายความว่าใน100ต้นของเราเนี่ยกองใช้1ชุดว่านั่นเถอะ
ใช่ ใช่ค่ะ1 ถึง 2 ชุด
1 ถึง 2 ชุดในการพ่นต่อละครั้ง
ค่ะ
ครั้งหนึ่งห่างกันนานไหมครับ
หนูพ่นทุก10 วัน
10 วัน
แต่ ในระยะการเก็บอ่ะจะ10 วันครั้งอ่ะจะพ่นอยู่ประมาณถึง5 ถึง 6 ครั้งก็เก็บผลผลิตได้แล้ว
ถามนิดนึงครับว่าก่อนที่จะเจอเมื่อ3 ปีก่อนอะ ผลผลิตเราเนี่ยมันเห็นความแตกต่างไหมครับ
ถามว่าเห็นไหมเห็นนะคะน้ำหนัก1ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น2ลูกใหญ่เพิ่มขึ้น3เปลือกเขาจะสร้างเปลือกหนาขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
ปกติลองกองอาถ้านั่นอ่ะ เหมือนเราไปเร่งให้มันลูกมันใหญ่ใช่ไหมเปลือกเขาก็จะบาง แต่ลองกองเขาก็จะเปลือกหนาขึ้นมาหน่อยนิดนึง
อ๋อ นะครับก่อนหน้านั้นเราได้สัก100ต้นเนี่ยได้สักกี่กิโลได้สักกี่ตันยังไงครับผม
ก่อนหน้านั้นก็จะ7-8 ตันแต่ปีหลังๆ
7-8 ตัน พอปีที่เริ่มใช้มาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปีแรกที่ใช้นี่ขึ้นมากี่ตันครับ
10 กว่าตัน
10 กว่าตัน
ปีที่แล้วพีคสุดคือ15 ตัน
15 ตัน และปีนี้แหละครับที่เราได้ผลผลิตเนี่ยที่กำลังเก็บอยู่นะครับ
ก็ปีนี้มันเป็นที่อากาศด้วยอะไรด้วยทำให้ผลผลิตออกน้อยกว่าปกติกว่าทุกปีเพราะปีนี้คุมอากาศเขาเราคุมไม่ได้อยู่แล้วมันออกยาก
ครับ ครับ
ก็เกือบ10 ตันแล้วค่ะ
โอ้
ขาดอีกไม่เท่าไหร่ก็10เพราะบางต้นมันก็ไม่ออกเพราะว่า อย่างช่วงที่ลองกองมันใกล้จะออกดอกอ่ะฝนมันก็ตกลงมาพอดี
ครับ
มันก็ไม่ออก มันก็พลาดไปหลายต้นอยู่เหมือนกันถ้าตัดเสร็จหมดทั้งสวนก็น่าจะ10อะค่ะ
อ๋อ โอ้โหก็ถือว่า เราถือว่าตรงเนี้ยเรามาเจอทางถูกหรือยัง
ถูกค่ะเพราะว่า ใช้มาตลอดก็ใช้มา3 ปีแล้วค่ะตั้งแต่รู้จักมาถามว่าชอบไหมก็ชอบไม่ต้องไปใช้ฮอร์โมนอื่นที่มันสิ้นเปลืองหรืออะไรแล้วผลผลิตที่มันออกมามันโอเคทุกอย่างอะค่ะ
ลองกองเนี่ยนอกจากว่าที่เขาไม่ค่อยมีโรคแล้วเนี่ยเขายังมีอะไรที่แตกต่างกว่าคนอื่นไหมครับ
ลองกองจะเป็นพืชที่จะไม่แตกใบอ่อนเหมือนทุเรียนนะคะ
อ่าฮะ
มันจะมีเป็นช่วงที่เขาออกใบอ่อนปีนี้หนูก็ช่วยนะคะหนูเอาเวอร์แพนไปช่วย
เออเนี่ย
ตอนที่ช่วงเขาแตกใบอ่อนนะคะแล้วจะสังเกตว่าใบหนูอะหนามากเพราะหนูใช้อันเนี้ยไป
อืม อ๋อเหรอครับ
หนูฉีดไป2 ครั้งตอนที่ช่วงที่เขาเป็นใบอ่อนนะลองกองก็จะมีช่วงที่เป็นใบอ่อนนะคะ
อืม
หนูก็เลยลองเอาอันเนี้ยฉีดเพราะปกติหนูฉีดทุเรียนอยู่แล้ว หนูก็เลยลองว่าเอ้ยมันพอเขาบอกว่าให้ทำใบลองกองนิดนึงหนูก็เลยลองเอาเวอร์แพนอะไปฉีดถ้าสังเกตดีใบลองกองหนูจะหนามากแล้วดำใบหนาดำเพราะหนูใช้อันเนี้ย
อ๋อ อืม
อันนี้คือแบบ ลองทดลองกับใบก่อน
ครับ
ปกติยังไม่เคยใช้กับใบลองกองเพราะว่าส่วนมากลองกองอะที่จะเห็นคือใบจะเขาจะน้อยจะอะไรใช่ไหม
อืม อันนี้ดูแน่นมากนะครับนะ
ใบหนาแน่นมากค่ะเพราะมันดูสังเกตได้เลยใบหนูจะไม่แบบเราตัดลูกไม่มีโทรม
ครับ ตอนนี้หลังจากเก็บไปแล้วเนี่ยตอนนี้เราบำรุงดูแลรักษายังไงครับต้นลองกอง
ตอนนี้ หนูตัดลูกหมดแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หนูก็จะใส่ปุ๋ยทางดินค่ะ
ครับ อ๋อ
ตอนนี้เราจะเป็นใส่ปุ๋ยทางดินอยู่
ครับ
ก็ ยังตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวจะรอตอนลูกหมดอะค่ะจะใส่
ครับ ปุ๋ยทางดินนี้ถ้าสนใจก็ขนาดนี้หญิงเกษตรออกมาแล้วนะ
หญิงเกษตรทดลองมาใช้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
สำหรับทุเรียนเล็กก็ หนูเพิ่งใส่ไปได้สัก ประมาณ ยังไม่ได้เดือนนะคะ
อืม
ถามว่าโอเคไหมหนูก็มองว่ามันโอเคก็ลองดูใบทุเรียนหนูมันแบบ ใหญ่
นี่นะทุเรียนเนี่ยทุเรียนที่เราปลูกนี่มันมีสักกี่ต้นครับ
ก็ประมาณ80กว่าต้นค่ะรวม
80 กว่าต้น
ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ
มีอายุแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างค่ะตั้งแต่10กว่าปียันเพิ่งปลูกเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
หนูมีทุกรุ่น <laughs> ทุกปีค่ะ
แล้วผมเอาเรื่องเพิ่งปลูกก่อนดีกว่า
ค่ะ
เพิ่งปลูกนี่ใช้เวอร์แพนยังไงครับกับเพิ่งปลูก
แตกใบอ่อนมาหนูก็เวอร์แพนฉีดเลยค่ะยาฆ่าแมลงเวอร์แพน2อย่าง
สองอย่าง
ใช่ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับในต้นเล็ก
ใบดีค่ะใบหนา จนสวนข้างๆแบบว่า ใช้อะไร เนี่ยหนูใช้อันเนี้ยนะเนี่ยนะ
ครับ
บางคนเขาก็ยังแบบว่า ไม่เข้าใจเขาคิดว่าหนูโกหกหนูก็เลยบอกว่าลองดูไหม
ฮะฮะ
เอาไปลองติดใจปีที่แล้ว ฟันทุเรียนเละเลยไปใช้กับลูก
อืม
อันนี้เรื่องจริงหนูจะเล่าให้ฟังคือว่าหนูว่าใช้เวอร์แพนมา3 ปีกับทุเรียนกับลองกอง
ครับ
ลองกองอ่ะส่วนมาก น้อยน้อยคนที่จะทำสวนลองกองแบบจริงๆจังๆแต่หนูคือทำจริงจังแล้วก็ทุเรียนทุกปีหนูไม่เคยได้ทุเรียนจนถึง10
ใช่ครับ
ตันเลยนะปีที่แล้วหนูใช้เวอร์แพนหนูว่าน้ำหนักทุเรียนหนูว่าดีดีดีมากเลยแบบว่ามันดีแบบทุกปีดีดีฝ่าตั้งแต่นั้นอะพอมาเห็นหนูได้ผลผลิตดีจริงใบทุเรียนดีจริงก็เลยพี่เขาก็เลยลองไปใช้
ครับ
โอ้น็อกเลยปีนี้ค่ะเขาบอกว่าทุเรียนปีนี้เขาลูกแบบเขาเป็นชะนีนะพี่แต่ว่าลูกตูดแบบแป้นสวยภูสวยลงไซส์ AB ได้เยอะมากอันนี้เรื่องจริงเพราะว่า จากสวนพี่ชายที่หนูก็รู้จักมาจากพี่ชายที่ใช้เวอร์แพนอ่ะ
ครับ
โอ้ยลูกแบบแป้นสวยเต็มภูน้ำหนักดีมากเลยหนูก็เอามาใช้ มันได้จนคนเห็นเขาก็ใช้ตาม ไปหลายคนละป้าหนูอะไปใช้กามส้มมะปี๊ด
อืม ครับ
ส้มมะปี๊ดลูกใหญ่สุดอะพี่ว่ามันแค่ไหนอะแต่ของป้าหนูอะลูกเท่ามะนาวอะ
มันก็ โอ้โห
แล้วดกมากอันนี้คือแบบว่า พีคสุดอะ
อืมอืม
ตั้งแต่แบบโอ้โหตกใจป้าหนูยังตกใจเลยแบบว่ามันโอเคมากอะเขาบอกเนี่ยส้มมะปี๊ดคือดกทั้งต้นเลยนะพี่
อืมอืมอืม ครับผม
แล้วเอาฉีดเวอร์แพนอะฉีดสองหนสามหนอะ ปรากฏว่าส้มมะปี๊ดลูกเท่ามะนาวอะ
อืมแล้วพอเราของเราเนี่ยมันมีทั้งทุกสายพันธุ์80กว่าต้นถูกไหมครับ ปีเอาปีนี้เลยกันแล้วกันที่เก็บมาเนี่ย ผลผลิตปีนี้เป็นไงบ้าง
โอเค
เจ๊กี่ตันละจ๊ะ
ก็เกือบเกือบ10 ตันแล้ว
10 ตันนะครับ
ทุเรียนก็เฉียดเหมือนกันละ
เฉียดเหมือนกันนะในมุมมองนะว่าเรื่องของต้นทุนในอดีตที่เราเคยใช้หลายหลากแต่วันนี้เรามาใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย ต้นทุนเนี่ยเรามองว่า มันสูงหรือมันต่ำหรือมันน้อยอย่างไรช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
ถ้าสำหรับหนูคือลดต้นทุนเรื่องฮอร์โมนไป
ครับ
เพราะทุกสวนหนูคิดว่าใช้ฮอร์โมนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ลดต้นทุนไม่ได้เยอะนะคะ
ครับ
ลดต้นทุนไม่ได้เยอะ
ลดไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการลดต้นทุนพวกฮอร์โมนพวกอะไรครับที่เราลดไป
สัก50
50% นะครับ
เพราะว่า จากที่เคยใช้ฮอร์โมน2ตัว3ตัว4ตัวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเลย
กับยาฆ่าแมลง
กับยาฆ่าแมลง
หนูลองคิดเป็นเงินต่อถังที่ใช้พ่นนะคะ
ครับ
ก็ตกอยู่ประมาณถังหนึ่ง400-500แต่อันนี้พอมาเจอ ยาฆ่าแมลงแล้วก็เวอร์แพนก็ตกอยู่ประมาณถังหนึ่ง200 200นิดๆ
โอ้ ก็ถือว่าเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะ
ก็ค่ะลองเฉลี่ยดูแบบนั้นนะคะ
ประมาณนั้นเลย